ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ จะพาเพื่อนๆทุกท่านนะฮะมาชม ของดีของที่เป็นของทรงคุณค่านะครับสิ่งของที่เป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของกิจการรถไฟ นะฮะหลายคนอาจจะเคยนั่งรถไฟ บ่อยๆนะครับแล้วก็บางคนอาจจะไม่เคยนั่งรถไฟก็แล้วแต่ เรา ต่างทราบกันดีว่าการคมนาคมทางบกเนี่ยยานพาหนะที่มีความปลอดภัยมากที่สุดนะก็คือรถไฟนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นเพราะว่า กิจการรถไฟเนี่ยเราถือกำเนิดมาในในโลกของเราเนี่ยนะเกือบสี่ร้อยปีแล้วนะครับก็ประมาณสามร้อยปีที่แล้ว นะครับแต่ว่ากิจการรถไฟของการรถไฟแห่งประเทศไทยในอาณาจักร ของเราเนี่ยนะครับถือกำเนิดมาประมาณ หนึ่งร้อยกว่าปีประมาณหนึ่งร้อยเกือบหนึ่งร้อยสามสิบปีแล้วนะนะครับ แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนว่าการเดินรถไฟเนี่ยทำไมถึงมีความปลอดภัยมากมากกว่ายานพาหนะชนิดอื่น นะครับโดยเฉพาะยานพาหนะที่อยู่ในหมวดทางบกเนี่ยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าการรถไฟเนี่ยนะครับเวลาเขาทำการเดินรถเนี่ยนะฮะ เขาจะต้องมีเรื่องของ ข้อกำหนด กฎระเบียบนะฮะแล้วก็ การปฏิบัติตามเงื่อนไขต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับซึ่งค่อนข้างจะมีความละเอียดรอบคอบแล้วก็ รัดกุมมากกว่า ระเบียบเกี่ยวกับการจราจรทางด้านอื่นๆพอสมควร นะครับเพราะว่ารถไฟเนี่ย จะมีข้อจำกัดหลายด้านด้วยกันนะครับในเรื่องของระยะเบรกต่างๆแล้วก็เรื่องของความยาวเรื่องของเรื่องของน้ำหนักนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ การออกกฎระเบียบต่างๆเนี่ยก็ต้องเป็นไปด้วยความรอบคอบแล้วก็ ให้ความปลอดภัยสูงสุดนะวันนี้นะครับผมจึงจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะฮะมาชม เรื่องราวของ กฎข้อบังคับและระเบียบการเดินรถไฟนะฮะ หลายคนอาจจะสงสัยว่ากฎข้อบังคับและระเบียบการเดินรถไฟมันคืออะไรนะครับพูดง่ายๆนะฮะถ้าเราเคยเห็นหนังสือรัฐธรรมนูญนะฮะรัฐธรรมนูญที่เป็นหนังสือกฎหมายสูงสุดของประเทศไทยนั่นแหละนะฮะ แต่ละ วาระแต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะมีการ กำหนดรัฐธรรมนูญจะมีการร่างจะมีการ บังคับใช้นะครับรัฐธรรมนูญที่ พัฒนาไปตามยุคตามสมัยนะครับกิจการรถไฟก็เหมือนกันนะฮะ กฎข้อบังคับและระเบียบการเดินรถหรือ เรียกง่ายๆว่าขอดร นะครับในกิจการรถไฟเนี่ยนะก็มีมาแล้วเกือบหนึ่งร้อยสามสิบปีเรามีขอดรหรือว่า กฎข้อบังคับการเดินรถเนี่ยนะครับหลายเล่มด้วยกันนะฮะวันนี้นะครับผมก็เลยจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับมารู้จักกับกฎข้อบังคับการเดินรถไฟนะฮะหรือขอดรเล่มที่ผมสะสมมาได้นะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับเริ่มต้นนะฮะเล่มที่การรถไฟแห่งประเทศไทยได้บังคับใช้กันอยู่ปัจจุบันนี้นะฮะ ก็คือขอดรนะครับเล่มนี้นะครับ นี่นะฮะนี่คือกฎหนังสือกฎข้อบังคับและระเบียบการเดินรถไฟ สองห้าสี่เก้า เป็นรุ่นที่บังคับใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับเราบังคับใช้เล่มนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับกฎข้อบังคับตัวนี้นะฮะก็จะ ควบคุมเรื่องของความปลอดภัยทั้งหมดในการเดินรถไฟตั้งแต่เรื่องราวตั้งแต่รางรถไฟขึ้นมาจนถึงตัวรถนะฮะทั้งสถานีการซ่อมแซมอนัตสัญญาณระบบ ทางสะดวกระบบการขอทางการเดินรถไฟนะฮะแล้วก็การหลีกขบวนรถทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา เราเห็นเป็นรูปธรรมในการเดินรถไฟปัจจุบันนี้นะครับทุกอย่างอยู่ใน ขอดลอยู่ในกฎระเบียบเล่มนี้นะครับว่า พนักงานขับรถไฟจะต้องปฏิบัติหน้าที่ยังไงนะฮะในสถานีรถไฟจะต้องทำอะไรบ้างนะครับเจ้าพนักงานที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับซ่อมบำรุงทางนะฮะหรือว่าคนที่คอย ปิดเปิดเครื่องกั้นถนนอะไรแบบนี้นะครับทุกอย่างนะถูกรวมไว้ในนี้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่รถไฟเนี่ยก็จะต้องปฏิบัติตามขอดลหรือว่าหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหลักเลยนะครับในการทำงานนะฮะ อันนี้เป็นเล่มล่าสุดนะฮะที่เรายังใช้อยู่นะครับขอดลสองห้าสี่เก้าก็ ใช้มา สิบเก้า ปีแล้วนะฮะปีหน้าก็ครบ ยี่สิบ ปีสำหรับขอดลเล่มนี้นะฮะคิดว่าอาจจะมีการสังคายนาแล้วก็ประกาศใช้เป็นเล่มใหม่ในเร็วๆนี้แล้วก็เล่มนี้นะฮะจะมี หัวข้อที่เพิ่มขึ้นมาในหมวดของรถไฟสายสีแดงด้วยนะครับโอเคนะครับถัดไปนะฮะ ย้อนลงไปนะเราจะพาเพื่อนๆย้อนไปหาอดีตนะครับในคลิปนี้ เล่มนี้นะฮะคือข้อบังคับและระเบียบการเดินรถนะครับขอดลสองห้าสามห้านะฮะปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เรามีขอดลเล่มสีเลือดหมูเอาออกแดงๆนิดนึงนะฮะ เนี่ยครับเป็นข้อบังคับและระเบียบการเดินรถนะครับ ในขอดลสองห้าสามห้าเนี่ย ยังไม่ได้มีเรื่องราวของระบบ ซี ที ซี เข้ามานะฮะหรือว่า Centralized Traffic Control ยังไม่มี เราใช้เล่มนี้พอมี ซี ที ซี เข้ามาแล้วก็สังคายนาแล้วก็ประกาศไปเป็นขอดลสองห้าสี่เก้านะครับอันนี้เป็นเหมือนธรรมนูญของกิจการรถไฟเลยนะฮะ ทีนี้ จากขอดลสองห้าสามห้านะครับก็จะเก่าไปเรื่อยๆนะครับต้องขออนุญาต <laughs> ใส่ถุงใส่ถุง ถุงมือนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะ เกิดความเสียหายกับตำราที่ผมหามาได้นะเพราะว่า ไม่มีอีกแล้วนะ กันกันเหงื่อนะครับ ถัดถัดจากเล่มนี้นะฮะถัดจากสองห้าสามห้านะครับก็จะเป็นขอดลเล่มนี้นะฮะขอดล หรือว่าข้อบังคับและระเบียบการเดินรถ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เล่มนี้เล่มใหญ่มากนะฮะใหญ่เท่าๆกับกระดาษ เอ สี่ เลยนะครับเป็นเล่มใหญ่มากนะครับ อ่าน่าจะเป็นเล่มเดียวที่ใหญ่ขนาดนี้นะเนี่ยนะฮะจะเห็นว่าเขียนว่าข้อบังคับและระเบียบการเดินรถพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะฮะ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับเล่มนี้ก็อายุก็เท่าไหร่ล่ะ สี่สิบปีแล้วนะสี่สิบสี่ปีแล้วนะครับสำหรับขอดลเล่มนี้นะฮะขอดลเล่มนี้นะครับก็จะเหมือนกันกับเล่มสองห้าสามห้าแต่ว่า ก็จะมีเรื่องราวที่มีความคลาสสิกแล้วก็เก่ากว่าระบบการเดินรถไฟที่ค่อนข้างจะโบราณกว่ากว่ากว่าเล่ม สองห้าสามห้า กับ สองห้าสี่เก้า นะ นะครับ อันนี้เป็น ขอดรสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับ อันนี้ สี่สิบ ปี สี่สิบสี่ ปีนะครับ ทีนี้มาดูว่าเก่ากว่านี้นะครับ เก่ากว่าขอดรสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะที่ผมหามาได้นะฮะ คือขอดรเล่มนี้ครับ ขอดร หรือว่ากฎข้อบังคับและระเบียบการเดินรถนะฮะ นะกฎข้อบังคับ และระเบียบการเดินรถนะครับ พศสองพันห้าร้อยห้า นะครับ นี่นะครับเป็นเล่ม เก่าลงมาอีกนะฮะทั้งทั้งสี่เล่มนี้คือใช้งานต่อเนื่องนะครับใช้งานต่อเนื่องกันเลยนะฮะทีนี้เล่มนี้นะครับมีความคลาสสิกตรงที่ว่าตัวตัวสมุดอ่าตัวหนังสือ ปกหนังสือเนี่ยฮะเป็นเหมือนกับกระดาษสมัยก่อนคือจะใช้ใช้ใยผ้านะครับหุ้มปกอย่างดีนะฮะตัวเนี้ยนะครับเป็นใยผ้านะครับไม่ใช่กระดาษนะครับที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นมันจึงมีความคงทนและแข็งแรงและอยู่มาได้จนถึง ปัจจุบันนี้ก็สองห้าหกแปดนี่ก็อันนี้ก็หกสิบ หกสิบกว่าปีแล้วนะครับหนังสือเล่มนี้นะฮะขอดรสองพันห้าร้อยห้านะครับใน กฎข้อบังคับและระเบียบการเดินรถเล่มนี้นะฮะก็จะ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับการเดินรถไฟในยุคสมัยนั้นนะครับซึ่งก็มีดีเทลที่แตกต่างจาก ขอดรเล่มปัจจุบันนะครับเนี่ยนะฮะพวกเกี่ยวกับ ตั๋วทางสะดวกตั๋วไม่ได้ทางสะดวกต่างๆนะครับที่เคยมีใช้ ในอดีตนะครับก็จะถูกรวบรวมไว้อยู่ที่นี่ นะครับอันนี้เป็นข้อบังคับและระเบียบการเดินรถ สองห้าศูนย์ห้า จะเห็นไหมครับเขียนว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะฮะ จบนะครับสำหรับการรถไฟแห่งประเทศไทยทีนี้ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ เล่มที่เป็นขอดรหรือว่าระเบียบข้อบังคับการเดินรถไฟที่เป็นของการรถไฟจริงๆนะครับมีทั้งหมดสี่เล่มด้วยกันนะครับก็คือขอดรสองห้าศูนย์ห้า หนึ่งเล่มขอดรสองห้าสองสี่ หนึ่งเล่มขอดรสองห้าสามห้า หนึ่งเล่มแล้วก็ล่าสุดขอดรสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยประกาศใช้บังคับใช้ขอดรทั้งหมดสี่เล่มนะครับทีนี้ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะ ให้เพื่อนๆได้ดูเป็นขวัญตานะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับกิจการการรถไฟหรือว่ากิจการรถไฟเนี่ย เราใช้ชื่อว่ากิจการกรมรถไฟหลวงนะฮะก่อนจะเปลี่ยนมาใช้การรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งกรมรถไฟหลวงเขาก็จะต้องมีกฎข้อบังคับและระเบียบการเดินรถ ของกิจการของกรมรถไฟหลวงเหมือนกันก่อนที่จะ เปลี่ยนมาเป็นการรถไฟนะครับผมก็เสาะแสวงหา หนังสือกฎข้อบังคับและระเบียบการเดินรถของกรมรถไฟหลวง จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้นะฮะก็มี ผู้หนึ่งที่ติดต่อผมมาว่ามี เอกสารฉบับนี้และอยากจะส่งมอบไว้ไว้ให้ผมได้นำมาเป็นความรู้มาเผยแพร่ให้กับคนที่ยังไม่ได้รู้นะครับก็ถือว่าเป็น เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆนะครับวันนี้ผมจึงขออนุญาตนะครับนำ เอกสารโบราณเก่าแก่อายุกว่า แปดสิบ ปีมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเอกสารฉบับนี้นะครับเป็นหนังสือเป็นเล่มเลยนะฮะยังสมบูรณ์แบบทุกอย่างเลยนะครับนั่นก็คือ นี่ครับ หนังสือ กฎข้อบังคับและระเบียบการเดินรถ ไม่ได้ระบุปีนะครับแต่ว่าเขาเขียนไว้ข้างข้างในนะฮะในสารบัญนะฮะเห็นตรงนี้ไหมครับเขียนว่า กรมรถไฟ นะครับกฎข้อบังคับยังใช้เป็นภาษาโบราณอยู่นะฮะยังใช้คำว่ากอไก่ดอเด็กอยู่นะฮะกฎข้อบังคับและระเบียบการเดินรถนะฮะ สังเกตข้างล่างนะตัวหนังสือเล็กๆข้างล่างเขียนว่า พิมพ์ที่ โรงพิมพ์ กรมรถไฟนั่นหมายความว่าในสมัยโบราณ เพื่อนๆทราบไหมครับว่ากิจการกรมรถไฟเขามีโรงพิมพ์เป็นของตัวเองด้วยนะ จริงๆนะครับถ้า ถ้าใครอยากรู้ว่าโรงพิมพ์กรมรถไฟปัจจุบันยังอยู่นะแต่ไม่ใช่เป็นโรงพิมพ์แล้วนะโรงแรมทวินทาวเวอร์ อยู่ใกล้ๆกับหัวลำโพงลอง search ดูก็ได้นะฮะโรงแรมทวินทาวเวอร์เป็น สำนักพิมพ์ของเป็นโรงพิมพ์ของกรมรถไฟนะฮะสมัยก่อนเป็นโรงพิมพ์ของกรมรถไฟนะฮะโรงแรมทวินทาวเวอร์นะฮะอ่ะโอเคมาต่อกัน หนังสือเล่มนี้หรือขอดลเล่มนี้นะครับคือขอดลปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับโอ้ เกือบแปดสิบปีแล้วนะฮะแปดสิบเอ็ดปีแล้วนะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้นะฮะเพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตนะครับ อาจจะเปิดให้ดูได้แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เร็วนะครับต้องค่อยๆนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะเก่ามากนะครับสำหรับตำราเล่มนี้นะครับให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะฮะไหนๆก็หามาแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะคือกระดาษนี่คือเหลืองมากนะครับจะให้ดูนะครับเราเคยใช้สัญญาณรถไฟแบบสมัยก่อนนะครับ ถ้าใครถ้าใครเคยเห็นเนาะโอ้ยคงไม่มีใครเคยเห็นหรอก <laughs> นะฮะเนี่ยนะครับสัญญาณหางปลาแบบสมัยโบราณ นะฮะเอาให้เพื่อนๆได้ชมกัน แล้วก็ มีเรื่องราวของ อ่านี่ฮะสัญญาณหางปลาแบบโบราณนะครับแบบนี้เลยแบบที่ใช้แบบเหมือนกับที่ใช้ในประเทศอังกฤษเลยนะฮะเนี่ยนะครับ แบบเดียวกับที่ใช้ในประเทศอังกฤษเลยนะฮะอ่าเป็นสัญญาณหางปลาแบบ แบบนี้นะฮะเหมือนกันกับที่ใช้ที่อังกฤษเลยเพราะเราได้รับอิทธิพลการถ่ายทอดเทคโนโลยีเรื่องของรถไฟเนี่ยมาจากประเทศอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเราได้รับอิทธิพลมาจากอังกฤษเกือบทั้งหมดเลยนะฮะ ขอดรเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นสำคัญอีกชิ้นหนึ่งที่ ผม หาหาหามาได้นะ หามาให้เพื่อนๆได้ ได้ดูได้ชมกันนะครับแล้วก็เนี่ยนะฮะที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับที่ผมทึ่งมากเลย ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด แปดสิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับในกิจการกรมรถไฟเรามีสัญญาณไฟสีแล้วนะเนี่ยนะครับสัญญาณไฟสีเรามีใช้แล้วตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วนะ เออก็ถือว่า ยุคก่อนก็ไม่ได้ไม่ได้แย่นะครับกิจการรถไฟเราก็ถือว่าเป็นยุคที่ ถือว่าโอ้เท่เลยแหละนะฮะ สุดยอดเลยแหละแล้วก็นี่นะฮะใครเคยเห็นบ้างนะครับ สัญญาณหางปลาแบบสามหางเลย <laughs> เนี่ยนะครับ เนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในขอดรอเล่มนี้นะฮะจริงๆในเล่มสองห้าศูนย์ห้าก็มี นะครับแต่ว่าเล่มนี้น่าจะเป็นเล่มที่เก่ากว่านะฮะเนี่ยสัญญาณหางปลาแบบนี้ปัจจุบันเราไม่มีแล้วนะไม่มีให้เห็นแล้วนะครับสัญญาณหางปลาแบบสามหางเลยนะไม่รู้ปลาอะไรมีสามหาง <laughs> แล้วก็เรื่องราวของ เอกสารต่างๆเดี๋ยวผมจะ นำเอกสารที่ที่เป็นใบแทรกอยู่ในขอดรอเล่มนี้นะครับในคลิปหน้าผมจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันแต่ว่าโอเคนะครับนี่คือเอกสารชิ้นสำคัญทางประวัติศาสตร์ของกิจการรถไฟ ขอดรสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด กฎข้อบังคับการเดินรถไฟของกิจการกรมรถไฟหลวงนะฮะนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันแล้วก็ จะพยายามเก็บรักษาไว้ให้ ดีที่สุดนะครับหวังว่า มันก็คงจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ อนาคตก็อาจจะต้องสแกนแล้วก็ ลงใน ระบบออนไลน์นะฮะเพื่อให้มีการ เกิดเกิดสำเนาที่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะพามาเข้าสู่หมวดประวัติศาสตร์โดยแบบสมบูรณ์แบบเลยนะฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ